สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวดูนะครับรถสามล้อไฟฟ้านะครับผมนี่ ตัวนี้นะครับผม H ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค รถสามล้อไฟฟ้าครับผม ราคาไม่แพงครับตอนนี้ครับที่ร้านมดแดงมอเตอร์สาขาหนองสองห้องนะครับผม สามล้อไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับผม เงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้ครับดาวน์เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ครับผม ที่นั่งนะครับสองที่นั่งนะครับตัวนี้กุญแจมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็รีโมทด้วยกุญแจรีโมทก็มีนะครับตัวนี้นะครับ เรามาดูที่นะฮะ เปิดกุญแจนะครับ หน้าปัดเรือนไม้นะครับผมนี่ มานี่ครับผมตัวนี้คือมาตรวัดแบตเตอรี่นะครับความจุแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้คือมาตรวัดความเร็วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือมาตรวัดกิโลเมตรนะครับผม ทีนี้นะครับรุ่นนี้มันเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับอ่าอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับตัวดีนะครับเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับแล้วกดลงมานะครับจะมีเสียงให้ด้วยครับผม โอเคนะครับผม ครับผมรถสามล้อไฟฟ้าครับฝากด้วยนะครับ ที่ร้านมดแดงมอเตอร์สาขาหนองสองห้องครับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ ครับผม